สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้ จะพาชาวลัคนาและราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เข้าสู่ ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทางด้านไพ่ทาโร่ในเดือนนี้จะบอกอะไร ชาวลัคนาและราศี มิถุนในเดือนมีนาคมนี้บ้างนะในเดือนมีนาคมนี้ของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะ มีไพ่ Major Arcana มานะ ใบแรกนะคะเป็น The Moon ใบที่สองเป็น The Temperance นะคะ ใบที่สามเป็น Hangman และใบที่สี่เป็น Tower นะ เพราะเท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะ จะมีเรื่องราวเข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกตกอกตกใจนะ อยู่ในสภาวะ ความเศร้าโศกบางอย่างนะ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกคัดขับข้องคับอกคับใจนะคะ แล้วก็ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะมาทำให้คุณเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ วิถีชีวิตของคุณที่เคยทำอยู่ในรูปแบบเดิมๆเนี่ยออกไปนะ จากอะไรที่คุณไม่เคยทำคุณจะได้ต้องมาลองทำนะคะ จากที่คุณไม่เคยอยู่นิ่งคุณอาจจะต้องมาอยู่นิ่งนะ ซึ่งชาวลัคนาและราศีมิถุน ต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะ แต่ในเดือนนี้กลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องมาอยู่นิ่งๆนะ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คับข้องใจนะคะ รู้สึกเศร้าเสียใจ และบางทีเนี่ยอาจจะกลายเป็นถึงขั้นซึมเศร้าได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเนี่ยมาทำให้คุณกระทบกระเทือนจิตใจได้ง่ายในเดือนนี้นะคะ เราระมัดระวังเรื่องสภาวะอารมณ์ต่างๆเอาไว้เลยนะ เพราะว่า Tower ก็เป็นไพ่อารมณ์ร้อนนะคะ The Moon ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ Hangman ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการยึดติดนะคะ มีแค่ Temperance นะที่จะต้องแบบ ปรับเปลี่ยนหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขี้เบื่ออะไรก็ตามนะ ในเดือนนี้นะคะ เรื่องงานของคุณเนี่ย ยังต้องบอกว่าไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีนักนะคะ ไพ่แทนตัวคุณนะในเดือนนี้นะคะ เป็นสิบเหรียญนะ ก็บอกได้ว่าในเดือนนี้เนี่ย ถ้าถามว่าในเรื่องงาน เรื่องเงินนะ เรื่องสุขภาพและเรื่องความรักเป็นอย่างไร ถ้าไพ่แทนตัวของคุณเลยเนี่ย ต้องบอกเลยว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูอารมณ์มั่นคงนะ จิตใจสภาวะของคุณมั่นคงมากนะคะ เพียงแต่ว่าสภาวะรอบข้างเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะรู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะคะ รู้สึกอ่อนแอได้ง่ายเนาะ ในเดือนนี้ก็จะต้องทำงานร่วมกันกับผู้อื่นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาเนี่ยเยอะมากๆนะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในเรื่องงานเดือนนี้นะ ก็มันจะมีไพ่ห้าถ้วยมานะคะ มีเจ็ดถ้วยเข้ามาอีก แล้วยังมี เอ้ยขอโทษค่ะ เจ็ดไม้เท้านะ แล้วก็มีเจ็ดเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ ยังดีที่มีแปดเหรียญมานะคะ ทำให้คุณเนี่ยจะต้องทำงานหนักมากขึ้นนะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ความที่มันแบบ คุณอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ในเดือนนี้มันยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มันถูกแขวนเอาไว้อยู่ ผลงานอะไรที่ทำออกมาก็ยังไม่เป็นที่ประจักษ์นะคะ มีคนคอยขัดหูขัดตา ขัดขวางความก้าวหน้าของคุณอยู่ตลอดนะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยอุดหงุดหงิดใจนะคะ ในหลายๆอย่างในเดือนนี้ ถามว่าเงินของคุณทำออกมาได้ดีไหมก็บอกว่าทำออกมาได้ดีเพียงแต่ว่าผลงานของคุณ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่เป็นการเข้าตาให้กับผู้อื่นนั่นเองนะ บอกได้ว่าตอนนี้ อดทนไปก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แต่ในเดือนนี้ต้องบอกได้เลยว่ามุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนทักษะความสามารถฝีมือของคุณไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีต่างๆนะคะ ต้องใช้ไพ่ Tower ในการแก้ไขทำร้ายทำลายมันออกไปนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังยึดติดอยู่นะคะ ในรูปแบบเดิมๆการทำงานเดิมๆต่างๆเนี่ย มันจะทำให้คุณเสียผลประโยชน์บางอย่างได้นะคะ บางท่านเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องออกจากงานเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงด้านด้านการทำงานต่างๆนะ อาจจะไม่เหมาะกับการทำงานประจำแล้วนะคะ ต้องกลับมาเป็น งานที่ดูแลตัวเองเป็นเจ้านายของตัวเองนะ ซึ่ง ชาวลัคนาและราศีมิถุนบางอย่างคุณไม่ถูกใจอย่างยิ่งอ่ะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำอะไรที่มันขัดใจตัวเองบ้างนะคะ แล้วมันยังมีไพ่เดอะมูนมาอีกบอกได้เลยว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นไปได้นะคะ เรื่องงานนี่อย่าพยายามเริ่มลงทุนนะคะ หรือคิดริเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะทำให้คุณขาดทุนได้นะคะ เนี่ยถึงขั้นแบบ ถ้าต้องออกจากงานเนี่ยต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้เลยนะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนคะ เนาะ แต่ถามว่าเดี๋ยวต่อไปคุณจะได้งานไหมมันอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะกว่าจะได้นะคะ อยากจะสมัครงานนะ แนะนำให้ไปสมัครในวันจันทร์นะคะ คุณจะได้รับผลการตอบรับออกมาที่ไวมากกว่าเนาะหรือไม่ก็ยื่นสมัครงานวันอาทิตย์นะคะ ทางสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะ พยายามนะคะ มองหาด้านดีของเรื่องงานที่คุณกำลังทำอยู่นะ มีหลายคนนะที่ตกงานนะคะ หางานไม่ได้เนาะแต่คุณกลับมีงานทำมีรายได้ต่างๆอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้คุณต้องลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าดีขนาดไหนแล้วนะ ที่คุณยังมีงานทำอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้านายจะดู มีปัญหาเนาะ เข้ากันไม่ได้นะคะ หลายๆอย่าง ก็ลองปรับสภาวะอารมณ์ตัวเองดูให้ดีเนาะมองหาเรื่องราวดีๆที่อยู่ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนะคะแล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนะในเดือนนี้นะคะเรื่องเงินอย่างที่บอกนะตัวคุณเนี่ยมองได้ว่าเป็นคนที่ร่ำซำนะมีเงินเหลือเฟือจริงๆนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณมีแต่ว่าคนข้างนอกมองมาเนี่ยมันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคิดอะเขามองว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีเงินมากขนาดนั้นนะ และพยายามอย่าสร้างภาพนะคะให้คุณเป็นคนที่ดูดีมีเงินนะเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เขาจะให้คุณเลี้ยงหรือว่า เขาต้องการไหว้วานขอความช่วยเหลืออะไรของคุณเนี่ย เขาจะหันมาพึ่งพาทางการเงินกับคุณแล้วเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนที่เสียหน้านะคะแล้วกลายว่าคุณจะต้องไปหยิบยืมสร้างหนี้ของคุณขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพยายามนะคะเคลียร์หนี้สินเก่าที่ยังมีอยู่ให้หมดก่อน นะอย่าพยายามสร้างหนี้ใหม่นะคะเพราะตอนนี้ก็เริ่มเอาเงินเก็บมาใช้แล้วนะท่านไหนที่อยากจะทำงานนะคะเกี่ยวข้องกับ การเกษตรต่างๆนะการออมเงินนะคะที่มีกำไรปันผลเนาะกินดอกเบี้ยระยะยาวนะคะ ทำได้นะทำได้นะคะแต่ก็ขอให้ดูให้ดีนะว่า คนที่คุณจะไปร่วมทำทุนกับเขาด้วยเนี่ยหมายถึงว่ากองทุนที่คุณจะไปเริ่มทำด้วยเนี่ยอย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์หรือกสิกรหรือออมสินหรือไหนก็ตามนะคะที่มีกองทุนการลงทุนนะคะดูโบรกเกอร์นะคะหรือข้อมูลต่างๆที่เชื่อถือ ให้ได้ก่อนให้มากก่อนหาข้อมูลให้มากๆแล้วคุณค่อยเริ่มนำเงินของคุณฝากเข้าไปเนาะเริ่มบริหารจัดการการเงินตัวเองใหม่นะคะอย่างด้วยความตั้งใจนะเพราะบอกได้เลยว่าในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าคุณมีหนี้สินภาระผูกพันมันตามมาอยู่ เนี่ยเงินไม่พอใช้ นะ นะคะเพราะฉะนั้นมันจะช็อตด้วยเนี่ยเห็นไหมสามดาบก็มาอีกบอกได้เลยว่าเงินตึงมือไม่อยากจะใช้มันก็มีเรื่องให้จ่ายออกไปเนาะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะอดทนหน่อยนะคะ อย่ารู้สึกว่าตัวเองแบบ ต้องหาอะไรมาชดเชยทำงาน จากการทำงานที่มันเครียดและให้มีความสุขน่ะ จบ ปัญหาเงินก้อนไหนได้ก่อนจบไปก่อนนะคะแล้วจะทำให้คุณเนี่ย มีรายได้ที่ดีเพิ่มขึ้นนะคะหนี้สินน้อยลงแล้วการเงินของคุณจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ เนี่ยความที่มันมีไพ่ Temperance มานะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะต้อง balance การเงินของคุณให้ดีมากกว่านี้นะคะเปลี่ยนแปลงการใช้เงินการบริหารเงินต่างๆให้ดีมากขึ้นอีกด้วยนะหากในเดือนนี้ท่านไหนคิดจะมูนะคะหนึ่งนะคะไหว้ศาลหลักเมืองนะไปขอ ไหว้ท่านนะ บอกกล่าวกับท่านนะคะว่าคุณชื่อเสียงเรียงนามอะไรอยากจะขอความช่วยเหลือจากท่านในเรื่องอะไรนะคะและสองเนาะบริจาคพวกเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ให้กับ สถานที่ที่ต้องการใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ เกี่ยวกับการสื่อสารเนาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นมือถือนะอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะหรืออุปกรณ์ การช่วยเหลือฉุกเฉินเนาะ ตามโรงพยาบาลนะคะก็จะสามารถแก้เคล็ดได้นะคะเดือนนี้แนะนำว่าให้ซื้อประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิตเอาไว้ด้วยเลยเนาะเพราะว่ามันมีไพ่ Tower มาคู่กับ Hanged Man เนี่ยมันก็เลยทำให้แบบ หลายๆอย่างนะคะ มันสามารถเกิดเหตุการณ์ปุบปับได้เสมอเนาะซื้อประกันเอาไว้ก็เป็นการแก้เคล็ดได้เหมือนกันนะคะเก็บกวาดหน้าบ้านนะคะถ้าด้านไหนนะมีน้ำรั่วน้ำซึมนะคะหรือรั้ว เริ่มมีรอยร้าวนะคะก็แก้ไขปรับปรุงให้ดีนะประตูฝืดก็หยอดน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะหน้ารถก็ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับหม้อน้ำรั่วนะหรือระบบน้ำแอร์รั่วเอาไว้ด้วยนะคะต่อมากลางบ้านเนาะถ้าเกิดมีนะคะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆพัง เสียนะคะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็ นำไปแก้ไขซ่อมให้เรียบร้อยนะคะถ้าไฟดับก็เปลี่ยนหลอดไฟเนาะนาฬิกาตายก็เปลี่ยนถ่านซะ นะคะก็จะช่วยให้หลายๆอย่างเนี่ย ดีมากขึ้นเนาะ ในเดือนนี้นะคะเรามาระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารเอาไว้ด้วยนะคะสำรองข้อมูลเอาไว้ให้ดีเนาะกลางบ้านถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมก็อย่าลืมเก็บให้เรียบร้อยนะคะอุดรอยรั่วให้เรียบร้อยนะก็จะช่วยให้เงินทองของคุณไม่รั่วไหลนะคะในเรื่องสุขภาพในเดือนนี้นะคะหนึ่งเรามาระวังเรื่องเกี่ยวกับสภาวะซึมเศร้าเนาะเอาไว้ก่อนเลยนะคะจากความเครียดในหลายๆอย่างนะคะความกดดันทางด้านหน้าที่การงานเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคอารมณ์ต่างๆที่คุณได้พบเจอนะหลายๆอย่างมันมี เรื่องราวรอบด้านมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องรับมือ เยอะเหลือเกินปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเหลือเกินถึงแม้จิตใจคุณจะดูตั้งมั่นแต่เรื่องโดยรอบเนี่ยสภาวะแวดล้อมอยู่กับเพื่อนที่มีปัญหานะเล่าเรื่องราวปัญหาต่างๆของตัวเองให้ฟังเป็นปัญหาที่ toxic ทำให้คุณรู้สึกห่อเหี่ยวจิตใจตามเขาได้ด้วย นะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณต้องเปลี่ยนแปลงบรรยากาศตัวเองใหม่ๆเนาะและจัดระเบียบตัวเองใหม่ๆว่า คุณมีเรื่องราวอะไรที่จะต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำไหมนะคะจะช่วยให้สภาวะสุขภาพของคุณดีมากขึ้นเนาะระวังระบบน้ำในร่างกายที่มีปัญหานะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับหัวใจเนาะและ การตกจากที่สูงนะอยู่ดีๆมีสภาวะเรื่องเกี่ยวข้องกับ เส้นเลือดในสมองต่างๆตามมานะคะเรื่องเกี่ยวกับกระดูกและโครงสร้างต่างๆนะ นี่นะแฮงแมนมากินอาหารได้น้อยลงนะคะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระวังความใจร้อนหรือเดินแบบประมาทเลินเล่อนะคะลื่นตกบันไดตกจากที่สูงทำให้คุณจะต้องเข้าเฝือก ขยับตัวลำบากแบบนี้เนาะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะหากท่านไหนที่กำลังมีบุตรอยู่ในเดือนนี้ระวังเรื่องเกี่ยวกับสภาวะ การแท้งที่คุกคามเข้ามาด้วยนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการตั้งครรภ์ต่างๆเนาะในเดือนนี้นะคะเกี่ยวข้องกับ เรื่องความรักนะคนโสดนะคะเพิ่งจะเลิกลาล้างลากันไปเนาะทำให้สภาวะอารมณ์จิตใจของคุณเนี่ย ไม่ค่อยดีมากนักนะคะมันจบแบบปุบปับคุณไม่ทันได้ตั้งตัวคุณก็เลยยังทำใจ ลืมเขาหรือลืมเธอไม่ได้นะคะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันมีบุคคลที่สามเข้ามานะทำให้คุณน่ะรู้สึกได้ว่า ทำไมฉันจะต้องมาเจอเรื่องสภาวะความ รักที่เจ็บปวดแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราวางแผนอาจจะต้องเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะแต่งงานกัน วาดหวังอนาคตไว้ด้วยกันแล้วแล้วเหมือนกลายเป็นว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะอีกฝ่ายนึงอ่ะ เขาไปมีคนอื่นนะคะแล้วก็อยู่ดีๆก็เลิกลาจบกันไปเลยมาบอกเลิกคุณเฉยๆเลยกระทันหันไม่ทันตั้งตัวมันก็เลยทำให้คุณรับไม่ได้นะคะต้องอยู่ในระยะเวลาที่ทำใจก่อนเนาะในเดือนนี้ถ้าเกิดมีท่านไหนมาต้องบอกว่าท่านไหนที่ไม่ได้มีสภาวะเรื่องเกี่ยวข้องกับแผลเก่าเนาะและยังมี คนเข้ามาพูดคุยหรือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตรงนี้ขอพูดรวมกันเลยนะคะระวังคนที่เข้ามาหลอกไว้ด้วยนะ เพราะว่าความที่มันมีเดอะมูนมานะคะคนคนนี้คุณจะเห็นเขาได้ไม่ชัดเจนนะด้วยสภาวะอารมณ์ของคุณในตอนนี้ก็อ่อนไหวง่ายกว่าปกตินะชาวลัคนาและราศีมิถุนคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่แนะนำให้คุณตัดสินใจคบกับใครในเดือนนี้นะ บอกไว้ก่อนดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะปกป้องเคลียร์อารมณ์ของคุณให้ตั้งมั่นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจจะดีกว่าเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่ลืมยังยังเพิ่งผ่านไป นะคะยังปล่อยวางจากเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ก็ อย่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่เพื่อที่จะมีคนอีกคนมาทำร้ายกันแล้วหาอีกคนนึงมาทำให้ลืมคนที่ผ่านมานะคะจะดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็บอกได้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่คุณพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาปุ๊บนะมันจะมีเกณฑ์ที่ทำให้นะคะ เลิกลากันไปอยู่ดีเนาะแต่ถ้ายังอยากยื้อคาราคาซังเอาไว้เนี่ยก็บอกได้ว่า มันก็จะทำให้คุณอึดอัดทรมานด้วยเช่นกันเนาะยอมเจ็บตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่ามา นั่งเสียใจไปตลอดเวลาอย่างนี้นะคะลองตัดสินใจดูนะว่าคุณจะเลือก รูปแบบไหนนะคะชีวิตคนเรามันสั้นนะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้นะคะจะตื่นขึ้นมาแล้วหรือเปล่าเนาะทำทุกอย่างวันนี้ให้ดีที่สุดมีความสุขกับชีวิตสร้างเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้กันดีกว่านะคะ ต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะเรามาระวังเรื่องการหวาดระแวงหึงหวงไว้ก่อนเลยหนึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับ การมีมือที่สามเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาต้องระมัดระวังให้ดีเรื่องเหล่านี้บอกได้เลยว่ามันจะทำให้คุณลุกลามคาราคาซังจากเรื่องราวที่คาราคาซังอยู่เนี่ยเดือนนี้จะได้จบลงนะคะแล้วมันจะทำให้คุณจบกันแบบไม่ดีด้วย เนี่ย เห็นไหมห้าถ้วยก็มา The Moon ก็มานะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ถ้าคุณใจร้อนนะ ใจไม่เย็นพอพยายามที่จะเอาชนะกันแล้วแล้วก็นะ บอกได้เลยว่า เดือนนี้นะคะ จบกันไม่สวยแน่ๆ นะ จบไม่สวยแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดที่จะปล่อยวางก็ปล่อยวางไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไป คุณก็ยังมีแต่ความคิด toxic คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คุณรับไม่ได้กับเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตเนาะ เมื่อให้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะ ตอบโจทย์ตัวเองแล้วว่าต่อไปความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะหันมามองหน้าได้สนิทใจกว่าเดิม เหมือนเดิมเนาะ มันก็ยากหน่อย เพราะว่าความที่มันมี สาม ดาบเข้ามานะคะ มันก็จะทำให้การปรับเปลี่ยนกลับไปอ่ะ ให้เป็นเหมือนเดิมจากเรื่องมือที่สามเนี่ยมันก็ยากแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ ตัดสินใจให้ดีนะ ไม่ว่าจะตัดสินใจรูปแบบไหนนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณได้เลือกตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดอยู่แล้วรู้สึกได้ว่ามันทำร้ายทำลายตัวเราและตัวเขานะ เลือกจบตั้งแต่ตอนนี้เพื่อที่จะ ไม่สร้างความผูกพันในระยะยาวต่อกันมากกว่าเดิมจะดีกว่า เนาะ แล้วก็ไม่มีการสร้างกรรมสร้างเวรต่อกันไปในอนาคตนะคะ เรามาดูกันว่าไรพโพสนะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีมิถุนในเดือนนี้บ้างเนาะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ใบแรกคือ Creative Expression นะคะ จงนะ สร้างเรื่องราวของคุณวาดออกมานะคะ ให้ เป็นแบบแผนเนาะ ลงมือทำให้ได้นะคะ มันอาจจะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะ ในการที่จะ ทำให้มันสำเร็จ แต่อยู่ที่ว่าตอนนี้คุณเริ่มลงมือทำหรือยังนะ วาดออกมาเป็นแผนผังแผนภูมิแผนภาพแล้วหรือยังนะคะ ในเรื่องที่คุณต้องการนะ ใบต่อมาคือ Energy Healing นะคะ ต้องเพิ่มเสริมเติมจักระต่างๆของคุณในร่างกายนะ จักระที่ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยจะมี ความสำคัญกับสมดุลร่างกายในชีวิตมากๆนะคะ และอีกอย่างนะ คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่มีพลังงานในการที่จะเป็นความสามารถในการบำบัดเป็นพรสวรรค์ของคุณได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนะ ลองเรียนนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์พลังงานบำบัดต่างๆดู นะ ก็จะช่วยให้คุณได้ พบเจอนะ เป้าหมายของชีวิตนี้ของคุณก็เป็นได้เหมือนกันเนาะ Energy Healing แล้วยังมี Healer มาอีก <laughs> เห็นไหม คุณเป็นนักบำบัดดูแลเยียวยาให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีอาชีพเป็นหมอ บางท่านอาจจะเป็นหมอดูนะคะ หรือบางท่านใช้ศาสตร์บำบัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะ นวดบำบัด นะคะ กดจุดบำบัดนะ หรือแม้กระทั่งใช้หินบำบัดต่างๆนะคะ ลองดูนะ แม่หมอแนะนำว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมิถุน คุณควรนะคะ ลองหันไปสนใจเรียนศาสตร์การบำบัดดูนะ ศิลปะบำบัดต่างๆนะคะ จิตวิทยาเรื่องเกี่ยวข้องกับการ บำบัดก็ได้นะ เรามาดูกันว่า Archangel Raphael นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีมิถุนในเดือน มีนาคมนี้บ้างนะคะ ใบแรกคือ Left a stressful นะคะ situation behind นะ ทิ้งเรื่องราวความเครียดต่างๆนะคะ เอาไว้เบื้องหลังเนาะ แล้วก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวังความมั่นคงและความศรัทธานะ อยากเห็นความสำเร็จในรูปแบบไหนก้าวออกไปเลยนะคะ ทิ้งเรื่องราวความเครียดต่างๆเนี่ยเอาไว้ข้างหลังไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ใบต่อมานะคะ Children นะ คุณเนี่ยเป็นที่รักของเด็กๆนะคะ และเด็กๆก็รักคุณนะ อีกอย่างเนี่ยตัวคุณนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้นะ เรื่องราวความหวังต่างๆ จากเด็กๆที่อยู่รอบๆข้างของคุณก็ได้นะคะ เนี่ยเด็กๆจะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยได้พบเจอคำตอบบางอย่าง ความสุขบางอย่างในชีวิต อ่ะ ไหนๆก็ปีออกมาแล้วแสดงว่าท่านจะบอกอีกไอหนึ่งนะคะ และพบโพสอีกใบหนึ่งคือ Oracle นะคะ ไม่ว่าคุณจะหาคำตอบอะไรอยู่นะ เรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบข้างเนี่ย สามารถเป็นคำตอบให้กับคุณได้เสมอนะ เนี่ย เห็นไหมคะ คุณสามารถดูได้เลยว่าคุณจะเลือกแบบไหนยังไงนะคะ การอ่านแบบ Oracle Card เนี่ย อะไรก็อ่านได้ หันไปเห็นอะไรก็เป็นคำตอบให้คุณได้เหมือนกันนะคะ หากไม่รู้ว่าคุณจะบำบัดด้วยศาสตร์อะไร ลองใช้ Oracle ดูก็ไม่เสียหายนะ และใบสุดท้ายของ Archangel Raphael นะคะ Consume a Nutrition List นะคะ ก็คือเลือกบริโภคอาหารที่ดีนะคะ ให้มีประโยชน์กับร่างกายคุณนะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนต่างๆนะ ส่งความอุดมสมบูรณ์โภชนาการที่อุดมสมบูรณ์ต่างๆมาให้คุณ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจงโอบกอดเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับอาหารการกินโภชนาต่างๆของคุณให้ดีนะคะ ดูแลเรื่องโภชนาการของคุณให้สุขภาพของคุณดีแข็งแรงมากขึ้น อันนี้จะเป็นทรัพย์อันประเสริฐที่สุด เพราะร่างกายของคุณจะเป็นตัวที่สร้างรายได้ให้คุณนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะ พบเจอเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ หากกำลังเจอปัญหาเรื่องราวอะไรอยู่นะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณปล่อยเรื่องราวในอดีตไว้อยู่ข้างหลังนะ และพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีจิตใจที่มุ่งมั่นเข้มแข็งอดทน และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ที่คุณกำลังเผชิญได้อย่างดี ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ